ทุกเมื่อ จักเมื่อแล้วก็ที่บ่ติดแท้ๆอาทิตย์หนึ่งถ้าปกติไปเฮ็ดงานได้เห็นบ่
อาทิตย์หนึ่ง เออปกติก็ทำงานเหมือนเดิม
มันวูบมันเวียบมันแห้งอยู่มันว่า
เออแฮงคือเก่า
แต่บ่วูบ
บ่วูบ
มื้อนี้บ่ติดซื่อๆอ๋อ
บ่ติดซื่อๆนี่
น้ำมันก็มี
น้ำมันก็มี
อ๋อ
น้ำมัน
เดี๋ยว เบิ่งสิจัดการให้ซั่นนะ มันต้องเช็คเบิ่งไฟก่อน
เออ
เช็คเบิ่งไฟก่อนเนาะ
เออเก็บไปก่อน
เอาเช็คเบิ่งไฟแป๊บนึง
เออ
ไปไหนกันเนี่ย
เอาไปมาเป็นล้านเลย
ไปนั่งเดี๋ยวน้ำคอรถก็ได้ กับปัญหาบ่ติดเอาซื่อๆอาทิตย์นึงนะครับปล่อยทิ้งไว้ นะครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับมา
อันพี่ชาย
เพิ่งปัญหาอีกบ่นี่นะครับ MX 328 <laughs> ของมิตซูนะครับ มาเบิ่งดูบัดนี้ เป็นจังได๋ เบิ่งไฟก่อน
จบปริญญาตรีแล้วก็บ่มาเลย
ก่อนอื่นต้องเช็คเบิ่งไฟก่อนนะครับ เช็คดูไฟก่อน
ก็มี
ครับลองเบิ่งไฟนะครับ
วัน
มันช่องแคบครับต้อง
เงินทุนการศึกษาก็ได้
อาศัยกีบของเสื้อสูบนี่นะครับเป็นที่
โอเค
รองไฟนะครับ ต้องไป
ไปเรียนลาว
แตะใส่เด็ก
อยู่ไอ้
เสื้อสูบ
การบ้านกับพวกนั้นเขา พ่อเอาเมีย
ไม่เปิดสวิตช์
ตัว ถามก่อน
ไม่ได้เปิดสวิตช์ ไฟมีครับมีไฟมีไฟ
ไฟมีบ่
ไฟมี
แต่ว่ามันคือบ่ทำงานมาเนี่ย
เดี๋ยวอาจจะเป็นกับระบบน้ำมันก็ได้
บ่
เบิ่งกัน เดี๋ยวต้องเช็คน้ำมันกัน น้ำมันมีน้ำมันลงน้ำมันลง อันนี้โอเค ไฟมีน้ำมันมา ติดได้อยู่ดอก
อันนี้คืออย่างนี้ครับได้แล้ว
<laughs>
ในบอกคุณพ่อ
ก่อนอื่นก็มาปรับเร่งให้จักหน่อย ได้ปรับเร่งบ่ได้ปรับเร่งจักเทื่อบ่
พ่อครับ
ปรับขึ้นไปนิดจักหน่อยก็ดีให้มันติดง่ายบ่เฮาปรับขึ้นเอา
ป่วยต้องมาหาหมอเนาะเราต้องมาหาหมอก่อน
มาหาหมอดูอาการเป็นโรคหัวใจบ่
แม่นเป็นโรคหัวใจ
ถ้าเป็นโรคหัวใจก็ค้ำเบิ่งก่อน <laughs>
แม่น
แต่ค้ำเบิ่งว่าโรคหัวใจมันเป็น บ่ปกติเนาะ
ปกติไหม ไหนเป็นคนนั่นน่ะ
มันลองมันดูบาดนี่
ร่างดูเฮงดีป่ะครับ
ล้างดูก็ดี ไม่ติดบ่ติดพุดเดี๋ยวล้างคาบูก่อน
มันติดบ่ ร่างคาบูเนาะ
ล้างคาบูแป๊บนึงเดี๋ยว ครับที่นี่ก็มาล้างคาบูกันนะครับพี่น้อง ล้างคาบูเครื่อง328นะครับ เป็นเครื่อง328นะครับมิตซูตัวนี้ครับ เสื้อสูบลงล่างนะครับเครื่องตัวนี้นะครับ ไฟ อยู่หน้าคาดครับ หน้า ของ หน้าเครื่องนะครับ น้ำมันในคาบูกับบ่หลายหรือว่าผมเปิดทิ้งเมื่อกี้นี้นะครับ <laughs> กับบ่แน่ครับ นะครับก็หาเหล็กเล็กๆนะครับดันออกไปนะครับ ดันสลักเนี่ยออกไป รูก็เล็กๆครับสายตากัน บ่ปานใดนะครับ สายตาก็อยาก เปลี่ยนไปแล้ว นะครับ รู้สึกเป็นกับอายุ <laughs> นะครับก็มีส่วน นะครับออกมาแล้วครับ รูนี้นะครับ ก็ถอดออกจังซี่ครับล้างคาบู ครับใส่คีมเนี่ยครับง่ายๆครับจับ หลอดครับ จับหลอด หันออกเลยนะครับ หมุนซ้ายนะครับหมุนซ้าย นะครับหมุนจับแน่นๆนะครับหมุนออกครับ ถ้าจะใส่ คีมล็อกกดด้วยครับบางทีมันแตกได้นะครับ ของเครื่องนี้จะเป็นหลอดแท่งทึบจังซี่เลยครับ ติดมาเลยครับ พวกนมหนู
ออกกำลังกายป่ะจ้าดอน
สงสั
โอ้ยจอยลงหลาย
ยจะตันเหมือนว่าเลยครับเมื่อตึ๊บเลยครับปั่นเขาทำ <laughs> นะครับ ปกติ เขากล้องนี่รู้จริงๆก็เห็นนะครับ เอาเข็มนะครับน้อยๆเข็มเล็กๆเจาะมึง มันมืดนะครับน้ำมันขึ้นบ่อย ปกติถ้าถอดออกมาส่องใส่อากาศก็พอเห็น อากาศได้ทะลุได้นะครับ ตอนนี้ เนี่ยในว่าแวบๆนะครับเห็นแล้วครับเนี่ยเพื่อนจะเจาะยังไม่ได้เป่าเลยครับ อันนี้ก็ขาชก กดขึ้นมา ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ มีแค่นี้ครับ ก็ต้องไปเป่ารูนี่นะครับรูนี่เปิดน้ำมันไว้นะครับเป่า รูน้ำมันลงนะครับรูนี่น้ำมันลงจากถังครับ ลงจากถังลงก๊อกนี่นะครับลงมาพอเปิดก๊อกก็ทะลุ ไหลโจกๆนะครับไหลลงมาจุดนี้นะครับรูนี้ครับ รูนี่คือ ตำแหน่ง เข็มเนี่ยครับปิดไว้นะครับ เข็ม ปิดรู เวลาน้ำมัน ขึ้นมันไหลมันก็ปิดไว้ครับเวลาน้ำมันลดก็เปิดน้ำมันไหลลงนะครับ มันก็ พอน้ำมันลงมามันก็ถูกส่งดูดขึ้นไป ครับ เข้ามา ครับเข้าไปแล้วครับ ดึงเข้าไปครับ เข้าไปเผาไหม้ระเบิดบึ้มๆไปเลยนะครับ แค่นี้ครับไม่มีอย่างครับคาบู ครับสองจังหวะซ่อมง่ายครับ เดี๋ยวต้องไปเป่ากันครับไปเป่าก่อน เป่าเรียบร้อยเบิดแล้ว นมหนูก็ทะลุแล้วครับเป่าแล้วนะครับเป่าทะลุหมดแล้วรูน้ำมันนี่ก็เป่าทะลุไปแล้วครับ ประกอบเลยครับ นมหนู เขารูดไปเลยครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม หมุนกลับไปเลย ก็เอาชิมนะครับคือเก่านะครับพอตึงๆมือนะครับ กึบนี่ คาบูตัวนี้มันเฮ็ดแบบ บ่ตุกจิกเลยครับ บ่หลายอย่างนะครับ ใส่เข็มน้ำมันก็มันโดดออกมาก็ใส่เข้าไปด้านเดิมนะครับตัวล็อกข้อมนี่ครับ นะครับ ระดับนี้ เพราะว่าตัวนี้เป็นขาดัดนะครับเด้อ เวลาน้ำมันท่วมหรือน้ำมันบกขึ้น ดัดขาสองขาเนี่ยครับ อันนี้ก็ใส่ขาเข็มเข้าไปก่อนนะครับขา นะครับ ตัวล็อกนะครับแกนล็อก ครับไปลอดฐานนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เข้ามานี่ก็ กดเข็มนี่เข้า มาเลยครับ กดเข้ารูนี้มาเลย นะครับ ใส่ตัวสร้อยนะครับกดลงไป ครับ กดลงไปแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ก้นนมหนูนะครับกับตัวนี้ให้กับซูซีกันนะครับ ถ้าต่ำลงไปไล่ก็ ถ้ามันลงต่ำ นมหนูสูงกว่า ก็จะท่วมได้นะครับให้ประมาณสูสี หรือว่าสูงกว่านิดหน่อยนะครับ ถ้านมหนูต่ำกว่าลูกลอยน้ำมันจะไม่ลงได้นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ได้ครับ ประกอบไปเลย ใส่ไปเลยนะครับ หมุนน็อตเข้าไปเลยครับ ตัดไปครับเดี๋ยวตัดไปที่ประกอบแล้วนะครับกลัวคลิปจะยาวไป อ้าวทีนี้ก็มาประกอบกันครับ ประกอบเข้าไปเลยนะครับใส่ประเก็นนะครับ ครับ ใส่สายยางน้ำมันไว้ก่อนนะครับเนาะ ใส่ไว้ก่อน ลูกยางตัวนี้มันจะหลุดได้นะครับเนี่ยพี่น้อง ลูกยางตัวนี้ถ้าหาก ต้องถอด ให้ทางน้ำมันมันโยกได้แค่น้อยครับถ้าบังคับเดี๋ยวตัวนี้ทะลุเข้าไปกับน้ำมันรั่วนะครับเนี่ย มันโยกได้จริงๆนะ พยายามค่อยๆครับเบาๆมือครับ ถ้า เน้นเขาแรงครับเดี๋ยว ลุดเข้าไปอีกรุ่นนี้เอาใจยากเลยครับ <laughs> ไม่ต้องหมุนแน่นเกินไปเด้อถังเด้อ เวลานะเวลาประกอบ เอาขุดปล่อยลงมาได้บัดนี้โอเคบัดนี้เด้อ หมุนน็อตเข้าไปได้ทีนี้ นะครับตอนนี้มาเอาลูกเร่งเขาครับลูกเร่ง ให้เอาด้านนี่ครับ ตัวบ้าแหวงง่ายๆครับ มาอยู่ด้าน น็อตเร่งนะครับนี่ ให้มันลงล็อกกัน มันที่ลงกลับเลยครับ ตัวที่ กรีดเงาใส่สายเร่งนี่บ่ต้องไปนะมันอยู่ข้างในมันมืดครับ หมุนน็อตครับบูครับอย่าให้แน่นเกินนะครับ ตึงๆสองข้างประมาณตึกๆมือพ่อครับ เดี๋ยวหูข้าบูแตกครับ นะครับ เอาน็อต เร่งเข้าไปเลยนะครับ นะครับถ้ามันลงล็อกนะครับ ถ้ามันลงล็อกมันก็จะ เข้ากลับรถ ถ้าบ่ลงบาตัวนั้นมันก็ บ่ได้ครับ กะสิคล้องกันอยู่นั่นนะครับคล้องเยาะคล้องเยาะอยู่นะ ตัวนี้ก็ล็อกขึ้นมาเลยครับ ใส่ขึ้นมาเลย มาลองสตาร์ทดูครับเมื่อกี้มันตันนะครับ ตัน รู้สึกว่า นมหนูซองบสอดครับได้ เป่า เริ่มหมุน น็อตอันนี้ลง ตัวนี้ไม่ต้องหมุนแน่นเกินไปเดี๋ยวถังแตกเนี่ยหมุน ถ้าหมุนแน่นไปถังแตกได้ หมุนให้พอดีพอดี ให้พอดี เพราะว่า พลาสติกมันนี่เวลาเก่ามาจากแตกเร็ว หมุนให้พอดีตึกๆมือพอ อย่าไปบังคับมัน แค่นี้ มาลองดูก่อน ปิดชกนะครับ เปิดสวิตช์ นะครับ เปิดสวิตช์เปิดชกขึ้นครับ <laughs> ผมลืมใส่น้ำมันครับมันน้ำมันข้างถังนิดหน่อยครับน้ำมันข้างอยู่เนี่ยครับ สามารถติดได้แบบ สบายได้ <laughs> เครื่องไม่มีน้ำมันติดได้
อ่ะพอเราวันนี้ปิดอันนี้ไว้เนาะ
<laughs> โอ้ โหด
ปิด
เอาไว้เลยเอาไว้ก่อนเอาไว้เลย เอาไว้ก่อน ลืมใส่น้ำมันครับ อาศัยน้ำมันข้างถังนิดหน่อยมันไหลลงไปครับ โอเคเลย มาฟังเสียงไหมครับ ปิดชก ปิดชกแล้วต้องเปิดชกขึ้นนะครับถ้ามัน บ่สนามมันติดความบ่ติดครับ เบาประมาณนี้นะ เพราะว่าตัวนี้ ทางลมมันหูน้อย หน่อยประหยัด ฟองอากาศไอเสียก็น้อย อากาศเข้าก็น้อย มันก็เลยเข้าไปครับถ้าอยากให้มันแห้งก็ต้องเจาะให้มันใหญ่ขึ้น เจาะ ปากไอดีไอเสียให้มันทะลุมัน
อ่า
แห้ง
พอปิดไว้แล้วกัน
ยัง ครับก็ เรียบร้อยแล้วครับ
จบเป็นวิธี
ก็เอาไป ล้างกันง่ายๆนะครับล้างคาบูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ